เรียกได้ว่ามีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นละครปิดแล้ว2เรื่องค่ะก็
ค่ะ
มีเวลาออกกำลังกายมากขึ้นอะไรอย่างงี้
ออกกำลังกายถี่แค่ไหนคะถี่ขึ้นแค่ไหน
ก็ว่างทุกวันก็ไปทุกวันนะคะคือความจริงเราไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นค่ะเพียงแต่ว่าขอแค่มันลีนแล้วก็แบบเหมือนใส่เสื้อผ้าง่ายดูดีอะไรอย่างเงี้ย
หรือไงบ้าง
มันจะมีโปรเจกต์ถ่ายอะไรใช่ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะเรื่องนี้
ปกติเราไปออกกำลังกายกับใครคะเบลล่า
ส่วนมากไปคนเดียวค่ะแล้วก็จะมีเทรนเนอร์ของตัวเอง
ไม่มีคนมา train ให้พิเศษเหรอค
แบ่ง
ไม่มีค่ะ
ะ
ได้ปรึกษาพี่เวียบ้างไหมเอ่ยในการออกกำลังกาย
ไม่ได้ปรึกษาค่ะ
เห็นจะมีพี่เวียจะมีทริปออก ไป ขี่รถต่างจังหวัดต่างประเทศ เรามีไปกับพี่เขาบ้างไหม
ไม่มีค่ะเบลก็มีไปกับเพื่อนไปกับแบบพี่ๆที่อยู่ในบ้านผู้จัดการเดียวกันพี่พลอยพี่แพรก็ไปปีใหม่ด้วยกัน
อืมอืมพี่เขามีชวนบ้างไหมคะเบลล่า
ไม่ได้ชวนค่ะก็โอ๊ยงานแน่นขนาดนี้ไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปก็ใกล้สอบปโทแล้วด้วยใกล้สอบประมวลแล้วก็เลยแบบต้องตั้งใจอ่านหนังสือนิดหนึ่งเดี๋ยวจบไม่ทันเพื่อน
แล้วนี่ล่าสุดเขารับปริญญาได้มีของขวัญอะไรให้หรือเปล่า
มีของขวัญอะไรให้ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีค่ะก็มีส่งข้อความไปแสดงความยินดีแค่นั้น
ส่งไปว่า
ก็ยินดีด้วยอย่างงี้ค่ะ
อันนี้คือเราไม่อยากได้หรือว่าพี่เวียไม่มาให้สักทีหรือไง
ไม่เราไม่มีอะไร <chuckles> เราไม่มีอะไรให้ก็ส่งข้อความไปแสดงความยินดีแหละ
เขาทวงไหมคะ จะมีย้อนหลัง
ค่ะไม่มีค่ะ
จะปีใหม่แล้วมีไปไหนบ้างไหมคะเบลล่า
อะไรนะคะ
ปีใหม่แล้วจะมีแผนไปไหนบ้างไหมคะ
ก็ไปแถวๆนี้แหละประเทศเพื่อนบ้านญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปกับเพื่อนๆแก๊งสาวๆ
กับพี่เวียมีไปไหมมีแผนไป
ไม่มีค่ะไม่มี
ฉลองอะไรก่อนไหม
อย่างตอนนี้ความสัมพันธ์กับพี่เวียเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็เหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรอะอืม
ก็ยังคงไม่ระบุสถานะ
ยังก็ยังคุยอยู่แต่ว่าคืออย่างที่บอกช่วงนี้คือเหมือนละครปิดไปแล้ว2เรื่องมีเรียนโทแล้วกำลังแบบจะเปิดอีก2เรื่องเราก็แบบเวลาค่อนข้างแน่นอะแล้วก็ยังต้องแบบโฟกัสเรื่องงานยังต้องเตรียมตัวละครเรื่องใหม่อย่างบุพเพสันนิวาสอย่างเงี้ยจะมีไปเรียนเวิร์กช็อปกับพี่โป๊ปส่วนเรื่องเพลิงบุญก็ที่เห็นว่า fitting ไปแล้วตอนนี้ก็แบบเตรียมตัวแล้วค่ะเตรียมตัวเปิดกล้องแล้วทั้งสองเรื่อง
เห็นว่าล่าสุดพี่เวียเคยให้สัมภาษณ์ว่า
เป็นสเปคลูกครึ่งซึ่งเราก็แบบว่าเออนะ
สเปค ลูกครึ่ง ตรงเป๊ะ
ในประเทศไทยมีลูกครึ่งเยอะแยะเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเบลเนาะก็ไม่รู้หมายถึงใครหรอกต้องไปถามพี่เขา
ชื่นใจไหมล่ะ
ชื่นใจอะไรเขาไม่ได้พูดถึงเรา
ก็พยายามจะพูดถึงเบลล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะต้องไปถามพี่เขาเนาะ
ถ้าเป็นได้ก็ดีไหมคะ
หลัง
อา
เป็นได้ก็ดีไหมคะ
ไม่มีความคิดเห็นค่ะ <chuckles>
หลังๆนี่เราไม่ได้เจอพี่เวียร์เลยมันกระทบความสัมพันธ์เราไหม
ก็พูดถึงก็ได้คุยค่อนข้างน้อยเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกอะงานก็ค่อนข้างแน่นอยู่อะค่ะช่วงนี้ คือมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรก็ยังได้คุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังได้อัปเดตชีวิตกันบ้างแต่ว่าความสัมพันธ์ถามว่าคืบหน้าไหมก็ไม่เพราะว่ามันไม่ได้จะต้องยังก้าวหน้าไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะหาเวลา
เห็นพี่เวียเขาก็แบบว่าเริ่มหัดเล่นไลน์แล้วก็ FaceTime ก็จะได้มีเวลาคุยกับเรา
ค่ะ ค่ะใช่
คุยกันบ่อยมากขึ้นไหมคะตอนใน FaceTime ในไลน์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะคะก็เหมือนเดิมอะ
แล้วเราไปสอนไหมเออ
มีสอนเขาบ้างไหมคะ
สอนอะไร
สอน
สอน
อะ
ต้องเล่น
มือใหม่หัดเล่นไลน์
<chuckles> ก็ไม่รู้จะสอนยังไงเนาะก็เพื่อนเขาสอนแล้วกัน ค่ะ